ร้อน
ใส่ถุงมือมา
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้ก็จะมาทำเหล็กดัดหน้าต่างกันค่ะเอ้ยลูกเขยดีเด่นเป็นคนทำค่ะส่วนนางนะคะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะตัดวัดประมาณ สามสี่ อันค่ะเพราะว่าโอ้ก็ไม่ไหวนะแกเอ้ยมันทำไม่เป็นนะเนาะเพราะว่าคนเราไม่ได้เก่งไปแต่เกิดค่ะแต่ว่าก็พยายามหัดอยู่ค่ะอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยแกเอ้ยที่ได้ทำแบบนี้นะคะปกติจะขับรถไถรถเกี่ยวนะคะอันนั้นคืองานถนัดเลยแต่ถ้าเกิดงานแบบนี้นางไม่ถนัดค่ะแล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยใส่ถุงมือหน่อยใส่นะแว่นตาหน่อยก็เอาบอกตรงๆนะเวลาใส่ถุงมือทำงานนางจะไม่ค่อยถนัดแต่อันนี้ครั้งนี้นะคะมันร้อนค่ะเครื่องร้อนก็เลยต้องใส่เนาะส่วนแว่นตาไม่มีค่ะเดี๋ยวนางจะไปเอาหมวกกันน็อกมาใส่นะคะ <laughs> แล้วก็มีพี่ๆหลายคนแนะนำวิธีการตัดมาเนาะเอ่อจริงๆแล้วที่นางตัดวันนี้นะคะนางตัดตามคนบอกค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของนางเลยนะคะนางเลยต้องฟังคนที่เขาทำเนาะถ้าเกิดเราไม่ฟังคนที่เขาทำเราจะทำยังไงได้ล่ะอันนี้ก็จะเป็นค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งแต่เกิดค่ะพี่ๆทุกคนค่ะนี่จ้านั่นก็ไปเอาหมวกกันน็อกมาใส่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเอง <laughs> ของพี่ๆหลายๆคนเป็นห่วงนะคะแล้วก็จัดตามคำขอค่ะเดี๋ยวรองเท้าบูทอะไรแกเอ้ย <laughs> แต่ว่าทำไปทำมานะคะแม่ก็มายืนดูค่ะแม่บอก โอ้ยตัดดีๆตรงๆไปไรโอ้ยในใจก็จะบอกแม่ว่าโอ้ยแม่เอ้ยครั้งแรกที่ ที่แรกนั่งหันเข่านะคะแล้วที่นี่มีพี่พี่พี เอฟ ซี บอกว่าหันออกแต่พอนั่งลองแล้วโอ้ยนั่งไม่ถนัดน่ะนั่งหันเข่าคือเก่าดีกว่าถามว่าสะบัดไหมก็ถ้าเกิดจับไม่แน่นก็อาจจะมีสะบัดบ้างนะคะตามที่คลิปเห็นนะคะแล้วก็ตอนที่ไม่ได้ถ่ายก็มีสะบัดนิดหนึ่งแต่บางอันก็ไม่สะบัดค่ะอยู่ที่เราจับเนาะหลังจากนั้นเราบอกว่าแม่เอ้ยหนูไม่ไหวแล้วเลยให้ลูกเขยดีเด่นมาตัดเถอะ <laughs> เท่านี้แหละแกเอ้ยแม่ก็บอกมายืนดูโอ้ยก็ตัดดีๆวะฮัดตัดเก่งๆวะฮัดตัดตรงๆอะไรประมาณนี้ตัดให้มันขาดๆไปไรวะซานอ่ะลองดูอีกจักอันก็ได้ฮะอ่ะลองตัดดูค่ะให้มันขาดปุ๊บไปทีเดียวมันก็ไม่ขาดนะแกเอ้ยก็มือใหม่อะเนาะทำยังไงได้เฮ้ยหลังจากนั้นบอกว่าลูกเขยเอ้ยมาทำเองเถอะ <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่รอช้าค่ะลูกเขยดีเด่นก็มาทำเองค่ะแล้วก็มาเชื่อมนะคะแต่ถ้าเกิดให้นั่งอันนี้เชื่อมนั่งไม่กล้าเชื่อมหรอกค่ะเพราะว่าน้องกลัวเสียสายตานี่งานนี้ขอไม่หัดดีกว่า <laughs> แต่ถ้าเกิดอย่างอื่นนะหัดอยู่แกเอ้ยแต่อันนี้มันเกี่ยวกับสายตาก็ไม่เอาดีกว่าให้ ผู้ชายทำดีกว่าส่วนเรานั่งดูดีกว่างานสบายๆ <laughs> อันนี้นะคะก็ซื้อมาประมาณห้าเซนค่ะเซนละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะพี่ๆทุกคนค่ะก็ทำได้ประมาณบานหนึ่งเนาะแกเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อมาทำให้มันครบ บานหน้าต่างที่มีอยู่บ้านเลยค่ะอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่ๆทุกคนค่ะนี่จ้ามาตอนจบเลยค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยกำลังจะปิดงานค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยฝนก็ตกอีกแล้วแกเอ้ยส่วนพ่อเทาส่วนพ่อนะคะไปกบมันมาค่ะเพิ่งกลับมาเนาะก็เลยมาดูหนังสั้นค่ะแล้วฝนก็ตกนะคะก็เลยไปไหนไม่ได้ก็เลยสบายจ้ะ <laughs> แม่ก็บอกว่าโอ้วันนี้แม่ได้งานเด็กปลูกตะไคร้เสร็จแล้วเรียบร้อยปลูกหอมเสร็จแล้วเรียบร้อยว่าซ่านคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้